ปลูกได้อยู่เฮาก็ปลูกนะพี่น้อง พริกเขือนะพริกมะเขือ อ่าต้น ผักหอมต้น อ่ะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาเฮาก็นี่แหละครับ เอาเข่ามาใส่หัว มาอุ่นเข่าหุงนึ่งเข่าเฮ็ดกับข้าวกินนะเพื่อเรื่องปากเรื่องท้องของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนจะจำเป็นสิ่งที่เฮาหาบ่ได้อีหลีเฮาจังซื้อ สิ่งที่เฮาหาได้เฮาก็บ่ต้องไปซื้อ จังพริกจังที่สวนของเฮาที่ กินได้เฮาก็เอามาเฮ็ดนะพี่น้องเนาะบ่บ่จำเป็นก็บ่ต้องไปซื้อปานใด บ่จำเป็นบ่ซื้ออุ่นนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผู้เพิ่นที่เขามารับชมเนาะ รับชมให้ มาอุ่นเข่าหุงนึ่งเข่าเฮ็ดกับข้าวกินนะเพื่อเรื่องปากเรื่องท้องของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนเป็นเรื่องของ ของบุคคลแต่ไผมันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้มันก็จะเป็นครอบเป็นครัว เฮ็ดไปเพื่อความอยู่รอดพุ่นน่ะทำไปเพื่อความอยู่รอด เฮ็ดจังได๋ที่ความอยู่รอดของนะครับ เอาข้าวเย็นนะครับข้าวเย็น นะครับ เอาก็เอามาใส่หัวจะไปอุ่นครับ ทุกเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้าบ่มีสิ่งนี้ก็ เฮาก็จะบ่ ความ ถือว่าเป็นความสุขของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า คันเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้กิน เมื่อแล้วเฮาก็บ่มีเงินเงินที่จะซื้อกิน นะครับเพราะว่า รายได้ของเฮาก็บ่บางครั้งก็ บ่ได้เข้าทุกมื้อทุกมื้อแล้วพี่น้องเฮาปลูกได้อยู่เฮาก็ปลูกนะพี่น้อง พริกเขือนะพริกมะเขือ อ่าต้น ผักหอมต้นทุกเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้าบ่มีสิ่งนี้ก็บ่ อุ่นลูกหลานก็ตื่นมาก็บ่ได้กินดอกเฮาก็ นี่แหละก็เฮ็ดไปจังซี่แหละครับ เฮ็ดไปตื่นขึ้นมาก็มีหน้าที่ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็นะครับ เอาข้าวเย็นนะครับข้าวเย็น นะครับ เอาก็เอามาใส่หัวจะไปอุ่นครับ เฮาก็ นี่แหละก็เฮ็ดไปจังซี่แหละครับ เฮ็ดไปตื่นขึ้นมาก็มีหน้าที่ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็พอ อุ่นลูกหลานก็ตื่นมาก็บ่ได้กินเฮาก็บ่ได้ซื้อ ก็เป็นการประหยัดถ้าเฮาซื้อแล้วเฮาจะเอาเงินมาแต่ไสมาซื้อกินแม่นบ่พี่น้อง ซื้อทุกมื้อทุกมื้อถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ นะครับก็จะเป็นครอบเป็นครัวคันไป ซื้อกินไผมัน ก็บ่เป็นครอบเป็นครัว เมื่อแล้วเฮาก็บ่มีเงินเงินที่จะซื้อกิน นะครับเพราะว่า รายได้ของเฮาก็บ่บางครั้งก็ บ่ได้เข้าทุกมื้อทุกมื้อแล้วพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ นะครับก็จะเป็นครอบเป็นครัวคันไป ซื้อกินไผมัน ก็บ่เป็นครอบเป็นครัว เฮาก็บ่ได้ซื้อ ก็เป็นการประหยัดถ้าเฮาซื้อแล้วเฮาจะเอาเงินมาแต่ไสมาซื้อกินแม่นบ่พี่น้อง ซื้อทุกมื้อทุกมื้อ อ่ะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาเฮาก็นี่แหละครับ เอาเข่ามาใส่หัว จะจำเป็นสิ่งที่เฮาหาบ่ได้อีหลีเฮาจังซื้อ สิ่งที่เฮาหาได้เฮาก็บ่ต้องไปซื้อ จังพริกจังสิเฮา ไปแหละนึ่งข้าวแล้ว นะครับต้อง ข้าวเบิดเฮาก็ต้องไปซื้อข้าวมาไว้ถ้ามาไว้ถ้านึ่งนะครับ กับข้าวเบิดเฮาก็ต้องไปหามานะครับ นะครับต้อง ข้าวเบิดเฮาก็ต้องไปซื้อข้าวมาไว้ถ้ามาไว้ถ้านึ่งนะครับ กับข้าวเบิดเฮาก็ต้องไปหามานะครับ เนี่ยเฮาก็ต้อง ที่เฮาเฮ็ดไว้ล่ะนำหัวนำมือแล้วเฮาก็บ่มีเงินเงินที่จะซื้อกิน นะครับเพราะว่า รายได้ของเฮาก็บ่บางครั้งก็ บ่ได้เข้าทุกมื้อทุกมื้อแล้วพี่น้องต้องตามฤดูกาลเฮาก็ปลูกไว้ไว้ถ้าไว้ถ้ากิน อุ่นนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผู้เพิ่นที่เขามารับชมเนาะ รับชมให้ เฮาก็บ่ได้ซื้อ ก็เป็นการประหยัดถ้าเฮาซื้อแล้วเฮาจะเอาเงินมาแต่ไสมาซื้อกินแม่นบ่พี่น้อง ซื้อทุกมื้อทุกมื้อ มาอุ่นข้าวหุงนึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวกินนะเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนจะจำเป็นสิ่งที่เฮาหาบ่ได้อีหลีเฮาจังซื้อ สิ่งที่เฮาหาได้เฮาก็บ่ต้องไปซื้อ จังพริกจังสิเฮาต้องตามฤดูกาลเฮาก็ปลูกไว้ไว้ถ้าไว้ถ้ากิน อุ่นนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผู้เพิ่นที่เขามารับชมเนาะ รับชมให้ อ่ะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาเฮาก็นี่แหละครับ เอาเข่ามาใส่หัวเนี่ยเฮาก็ต้อง ที่เฮาเฮ็ดไว้ล่ะน้ำหัวน้ำซุปเฮาสิไปถาผู้ใด เพราะว่าถาบ่ได้เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้จะกินเฮานี่ กับ ถ้าบ่ต้องตามฤดูกาลเฮาก็ปลูกไว้ไว้ถ้าไว้ถ้ากิน จะจำเป็นสิ่งที่เฮาหาบ่ได้อีหลีเฮาจังซื้อ สิ่งที่เฮาหาได้เฮาก็บ่ต้องไปซื้อ จังพริกจังสิเฮาไปหานะบางท่านเพิ่นก็จะบ่หุงได้เพิ่นก็จะไปซื้อไปซื้อกินเอา ไปซื้อข้าวมากินซื้อน่ะมากินเอาอันนั้นก็นะครับก็ต้อง ข้าวเบิดเฮาก็ต้องไปซื้อข้าวมาไว้ถ้ามาไว้ถ้านึ่งนะครับ กับข้าวเบิดเฮาก็ต้องไปหามานะครับ ฮะ นึ่งข้าวก่อนบอกไปโดนแล้ว น้ำก็พดแล้ว ครับเอาแค่นี้แหละขอบคุณหลายๆพี่น้องครับขอบคุณครับเฮาก็ นี่แหละก็เฮ็ดไปจังซี่แหละครับ เฮ็ดไปตื่นขึ้นมามีหน้าที่ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เนี่ยเฮาก็ต้อง ที่เฮาเฮ็ดไว้ล่ะน้ำหัวน้ำซุปนะครับ เอาข้าวเย็นนะครับข้าวเย็น นะครับ เฮาก็เอามาใส่หัวจะไปอุ่นครับ ไปหานะบางท่านเพิ่นก็จะบ่หุงได้เพิ่นก็จะไปซื้อไปซื้อกินเอา ไปซื้อข้าวมากินซื้อน่ะมากินเอาอันนั้นก็ต้องตามฤดูกาลเฮาก็ปลูกไว้ไว้ถ้าไว้ถ้ากิน เฮ็ดไปเพื่อความอยู่รอดเพิ่นว่าทำไปเพื่อความอยู่รอด เฮ็ดจังได๋ที่ความอยู่รอดของเฮาก็บ่ได้ซื้อ ก็เป็นการประหยัดนะถ้าเฮาซื้อแล้วเฮาจะเอาเงินมาแต่ไสมาซื้อกินแม่นบ่พี่น้อง ซื้อทุกมื้อทุกมื้อ อุ่นลูกหลานก็ตื่นมาก็บ่ได้กินต้องต้องตามฤดูกาลเฮาก็ปลูกไว้ไว้ถ้าไว้ถ้ากิน เฮาก็ นี่แหละก็เฮ็ดไปจังซี่แหละครับ เฮ็ดไปตื่นขึ้นมามีหน้าที่ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็นะครับก็ต้อง ข้าวเบิดเฮาก็ต้องไปซื้อข้าวมาไว้ถ้ามาไว้ถ้านึ่งนะครับ กับข้าวเบิดเฮาก็ต้องไปหามานะครับ ทุกเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้าบ่มีสิ่งนี้ก็ฮะ นึ่งข้าวก่อนบอกไปโดนแล้ว น้ำก็พดแล้ว ครับเอาแค่นี้แหละขอบคุณหลายๆพี่น้องครับขอบคุณครับ เฮาก็จะบ่ ความ ถือว่าเป็นความสุขของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า คันเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้กิน เป็นเรื่องของ ของบุคคลแต่ละไผมันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้มันก็จะเป็นครอบเป็นครัว ฮะ นึ่งข้าวก่อนบอกไปโดนแล้ว น้ำก็พดแล้ว ครับเอาแค่นี้แหละขอบคุณหลายๆพี่น้องครับขอบคุณครับ ไปแหละหนึ่งข่าวแล้ว ฮะหนึ่งข่าวก่อนบอกไปโดนแล้ว น้ำก็พดแล้ว ครับเอาแค่นี้แหละขอบคุณหลายๆพี่น้องครับขอบคุณครับเป็นเรื่องของ ของบุคคลแต่ไผมันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้มันก็จะเป็นขอบเป็นขั้วถูกต้องตามฤดูกาลเฮาก็ปลูกไว้ไว้ถ้าไว้ถ้ากิน ฮะหนึ่งเขาก่อนบอกไปโดนแล้ว น้ำก็พดแล้ว ครับเอาแค่นี้แหละขอบคุณหลายๆ